มี wealth มากๆกัน เดี๋ยวอนาคตจะมี wealth tax อีกอาจารย์คิดยังไงกับตรงนี้ครับ ผมเชื่อว่า inflation คือการปล้น นะฮะคือจารกรรม คือ thievery คือ theft แล้ว ภาษีคือการขูดรีด นะครับ อันนี้เป็นความเขาเรียกว่าอะไรเป็นแง่มุมความคิดเห็นนะ ผมเป็นคนจ่ายภาษีฮะ แต่ผมบอกเลยว่าผมไม่เคย happy กับการจ่ายภาษี แล้วผมเชื่อว่าทุกคนก็คิดแบบนั้นคล้ายๆกัน นะ รัฐบาลพิมพ์เงินเองก็ได้ เก็บภาษีทำไมวะ แล้วเก็บไปเอาไปทำอะไรนะเอาไปสร้างโครงการที่ให้เอกชนทำได้ดีกว่าถูกกว่าทั้งนั้น รัฐบาลจะเอาไปสร้างถนนเหรอ ชี้ให้เอกชนสร้างสิ ถนนอยู่ยงคงกระพันไม่มีพัง รัฐบาลทำแบบนั้นไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่สามารถสร้างงานสร้างอาชีพให้คนมาซ่อมถนนได้เงี้ยใช่ไหม นะฮะ มันคือการขู่กรรโชกนะ แล้วถ้ามี wealth tax นั่นคือการรุกล้ำ property right ของผู้คนนะครับ มีบางประเทศเกิดขึ้นแล้ว ในยุโรปบางประเทศเกิดขึ้นแล้ว แล้วคนก็ทำได้แค่ยอมรับ หลายคนก็อพยพหนีออกนะ ถึงวันนั้นเราคงต้องโหวตด้วยเท้าของเรา แล้วโหวตด้วยเงินของเรา ใช่ไหมเราก็เอา wealth ของเราหนีออก ซึ่งสิ่งเดียวที่เราจะสามารถพกไปที่ไหนที่ไหนได้ ออกข้ามผ่านพรมแดนได้ก็มีเพียงแค่บิตคอยน์เท่านั้น นี่คือสาเหตุที่ทำไมเราถึงควรจะมี non KYC Bitcoin เพราะถึงวันที่คุณจะต้องย้ายหนีออกจากระบบเผด็จการของบางประเทศเนี่ย มันจะเป็นสิ่งเดียวที่คุณพกติดตัวไปได้ ทองคำคุณอย่าหวัง ที่ดินคุณไปไม่ได้อยู่แล้ว ทรัพย์สินคุณต้องทิ้ง คุณต้องไปเริ่มต้นใหม่ บิตคอยน์จะเป็นสิ่งเดียวที่ติดตัวคุณไปได้ แต่ถ้าบิตคอยน์คุณดันมี KYC ด้วยเนี่ย ยากหน่อยนะ เพราะว่าอาจจะถูกตรวจสอบได้ แต่ว่าถ้าคุณมีเนี่ยไม่ว่าจะไป CoinJoin หรือไปอะไรต่ออะไร เราก็บอกว่าคือแบบเราใช้หมดแล้วอะไรเงี้ยมันอาจจะมีทางเป็นไปได้ที่เราจะหนีจากทรราชได้ พูดถึงวันนั้นเนี่ยมันพูดได้เต็มปากเต็มคำว่ามันเป็นการป้องกันตัวเองแล้วนะครับ ประเทศอเมริกาเป็นประเทศที่โชคดีมากๆในเรื่องนี้ เพราะเขามีรัฐธรรมนูญที่แข็งแกร่งมากๆ การกระทำเช่นนั้น การออกภาษีแบบนั้น ขัดต่อรัฐธรรมนูญโดยตรง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่สำหรับเขา แล้วประชาชนสามารถที่จะใช้รัฐธรรมนูญเป็นเครื่องมือในการต่อสู้ได้ ของเราเนี่ยสิใช่ไหมก็ต้องรอดูนะฮะ